สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาชำต้นใบโหระพากันนะคะ ก็วันนี้เราก็จะชำจากกิ่งนะคะ เพื่อนบ้านให้มาค่ะ ก็เป็นกิ่งที่เขาตัดแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะมาชำทิ้งก็เสียดายนะคะ วันนี้ก็ทำให้เกิดประโยชน์ อุปกรณ์ในการชำของเราก็คือขวดนะคะ ขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าใส่ให้เต็มขวดแบบนี้นะคะ เราวางไว้ในถาดรอง ด้านล่างก็จะมีน้ำความชื้นขึ้นมานะคะ วิธีนี้ก็ชำต้นไม้ได้หลายอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือที่เราชำก็คือมีฤาษีผสมนะคะ ที่เราชำอยู่ ที่ทำให้รากของเขาออกดีนะคะ วิธีการชำเราก็ปักกิ่งลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ อย่างกิ่งเล็กๆเราก็ใช้สองกิ่งปักได้ กิ่งใหญ่เราก็ใช้กิ่งเดียวนะคะ ในการปักลงไป การชำด้วยน้ำนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือรากของเขาก็จะออกดีนะคะ แล้วเราก็สามารถลงปลูกได้ ต้นของเขาก็จะเดินเติบโตเต็มที่นะคะ การใช้ขวดสีทึบในการปักชำก็ ชำน้ำก็จะทำให้รากของเขาเดินดีนะคะ แล้วก็ เป็นการควบคุมแสงด้วย ทำให้รากออกเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็เคล็ดลับก็คือวางไว้ในร่มด้วยนะคะ ไม่ให้โดนแสงแดด ไม่ต้องปิดนะคะ แต่ว่าวางไว้ในร่ม เป็นการชำระบบแบบเปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่ารากของเขาจะเดินดีขนาดไหนนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราชำ ชำในขวดนะคะ ผ่านไปเจ็ดวัน เราก็จะมาดูกันค่ะว่ารากของเขาออกดีอย่างที่แตงโมบอกหรือเปล่านะคะ ใบโหระพานี่ก็เป็นการชำรากที่อยู่ในขวดแล้วรากออกดีมาก ว้าว แบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้เวลาในการปักชำลงในขวดแค่เจ็ดวัน เราก็จะได้รากพร้อมลงปลูกหนาตึ๊บแบบนี้นะคะ เคล็ดลับการทำในขวดเป็นข้อดีก็คือเรื่องขวดสีทึบ สีดำสีน้ำตาลนี่นะคะ ก็จะเป็นการเร่งรากโดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ ในการปักชำลงไป แค่จิ้มเราก็สามารถชำได้ง่ายๆ โดยที่ต้นของเขาก็ออกรากมาให้เราเห็นมากมายนะคะ ก็มีรากแทบทุกขวดนะคะ ภายในเจ็ดวัน ถ้ากิ่งอ่อนหน่อยก็จะเห็นรากน้อยหน่อยนะคะ ถ้ากิ่งแก่ก็ จะเห็นรากเยอะมากนะคะ อย่างกิ่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เยอะจริงๆ นี่นะคะ ก็ ขาวสะอาดพร้อมลงปลูก เมื่อผ่านไปเจ็ดวันเราก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเนิ่นนานกว่านี้ก็จะทำให้การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างช้า เดี๋ยวเรามาปลูกกันดีกว่าค่ะ วัสดุในการปลูกเราก็ใช้ดินผสมใบก้ามปูนะคะ ในการปลูก เวลาลงปลูกเราก็ใช้ไม้นะคะ จิ้มทำเป็นหลุมลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ก้านทิ่มลงไปก็จะทำให้รากหัก ฉะนั้นเราใช้ไม้จิ้มลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็กลบดินเบาๆ ก็จะทำให้ใบโหระพาของเรานะคะ เจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีค่ะ วางแนวนอนนะคะ เพื่อที่จะเร่งการแตกกอได้ดี เพราะว่าถ้าวางแนวตั้งการแตกกอของเขาก็จะ ตั้งตรงนะคะ ฉะนั้นการวางแนวนอนก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง จะทำให้โหระพาของเราแตกเต็มกระถางได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายนะคะ ใบโหระพานี่ก็เป็น พืชสวนครัวนะคะ ที่มีติดไว้ประจำบ้านสำหรับการต้มยำ ยำต่างๆก็ใส่อร่อยดีค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมหลังจากปลูกเสร็จแล้วก็วางไว้ในร่มเจ็ดวันนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ โหระพาในกระถางของเรา ไว้เก็บกินได้ตลอด ปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ